ดาราสาวหน้าหวาน สุดฮอตจนหลายคนอิจฉา ล่าสุดมีหนุ่มตามจีบ เปย์หนัก สามร้อย ล้าน แต่เจอเจ้าตัวตอบกลับอย่างฮา เรียกได้ว่าเป็นดาราสาวอีกคนที่ความฮอต ความแซ่บไม่เคยแผ่วสำหรับกระตรีบอ ชวันกร ที่เข้าวงการจากการประกวดเวที Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แถม กระตรีบอ ก็ได้รับตำแหน่งรอง Miss Thailand Universe ในปีนั้นไปครอบครองอีกด้วย นอกจากนั้นมีฝีมือด้านการแสดงของเธอก็น่าจดจำ ล่าสุดเธอยังได้พลิกบทบาทมาเป็นช่างสักคิวทอง ที่มีรางวัลชนะการันตีความสามารถ ก็ยิ่งทำให้เธอมีเสน่ห์เหลือล้น จนหนุ่มๆต่างเข้าแถว แวะเวียนมาขายขนมจีบกับเจ้าตัวมากมาย กระตรีบอ ชวันกรเจอหนุ่มตามจีบ เป้สามร้อยล้าน ล่าสุด สาวกระตรีบอ เจอหนุ่มขี้มโนในโลกออนไลน์ที่มีนามว่า พี่เบส ตามจีบ โดยกระตรีบอ ได้ออกมาโพสต์ภาพคอมเมนต์ของหนุ่มคนดังกล่าว โดยมีข้อความว่า ดีครับ พี่เบสนะรักกระติบอนะ เป็นห่วงมากรู้ไหม รู้ตัวไหมว่ามีใคร support แค่มากๆอยู่ตรงนี้ พี่รักน้องกระติบบอมากรู้ไหม รักษาสุขภาพมากๆช่วยรักตัวเองแทนพี่ทีนะครับ น้องกระติบบอน่ารัก ครบนะครับของที่พี่เบสให้ไป ครบนะครับสามร้อยล้านแล้วมั้ง ดีครับคิดถึงนะ พี่เบส บ้านกระตรีบอ เองก็ได้เขียนแคปชั่นออกถึงหนุ่มปริศนาขี้มโนนี้ว่า ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยมคือพี่เบสค่ะ เรียนถามนิดนึงค่ะสามร้อยล้าน ไม่ทราบพี่เบสส่งมาทางไหนคะ ทางน้ำ ทางอากาศ หรือว่าทางพลังจิต บาทเดียวยังมาไม่ถึงเลยพี่เบสสดๆ ขอบคุณที่ส่งข้อความมานะคะ ไม่ว่าพี่จะเป็นใคร เม้นมาแบบนี้ทำให้หนูท้องแข็งเลยค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ยิ้มได้ค่ะ ซึ่งเรียกเสียงฮาให้กับแฟนๆที่ติดตามเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ก็คนน่ารัก ใครๆเขาก็อยากรักกันทั้งนั้นแหละ เพอเจ้าเหมือนกันนะ เอฟ ซี จุดกระปิบอ หวังว่าคงไม่มีใครปลอมเป็นคุณกระปิบอไปหลอกพี่เบสอะไรนั่นนะคะ ต้องขอบคุณพี่เบสมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เชิญคุณพี่ไปรับยาก่อนคะ ไม่สบายแน่ๆญาติพาไปหาหมอด่วนครับ